สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการอาถรรพ์แดนสยาม เรื่องเล่าขาน ตำนานสยองจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย สำหรับวันนี้เป็นตอนที่ 14 เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังประตูสู่ภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อโคราช โคราชไม่ได้เป็นเพียงเมืองใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์การต่อสู้อันกล้าหาญของวีรสตรียะโม แต่ในทุกตารางนิ้วของผืนดินแห่งนี้ ยังเต็มไปด้วยเรื่องราว ความเชื่อ และอาถรรพ์ที่มองไม่เห็น มันคือดินแดนแห่งของแข็งของแรง ที่คนต่างถิ่นอาจไม่เข้าใจ และความไม่เข้าใจก็มักจะนำมาซึ่งหายนะเสมอ เรื่องที่ดิฉันจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนกรุงเทพคู่หนึ่ง ที่ฝันอยากจะมีบ้านพักต่างอากาศสวยๆ ในอำเภอปากช่อง พวกเขาหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุข ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม แต่ใครจะรู้ว่า ความฝันนั้นกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ที่ดินผืนหนึ่ง คุณพิมพ์กับคุณเอก สามีภรรยาที่ทำงานมาทั้งชีวิต ตัดสินใจซื้อที่ดินผืนงามในอำเภอปากช่อง มันเป็นที่ดินติดเนินเขา เห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกลสุดลูกหูลูกตา แถมยังขายในราคาที่ถูกกว่าที่ดินผืนอื่นในละแวกนั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนที่ไปดูที่ดิน ชาวบ้านแถวนั้นมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ บางคนก็พึมพำเหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง แต่ทั้งคู่ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่ไม่อยากให้คนต่างถิ่นเข้ามาวุ่นวาย มีเพียงคุณยายท่านหนึ่งที่เดินเข้ามาคุยด้วยตรงๆ ท่านบอกว่า ที่ตรงนี้มันแรงนะหนู อย่าไปทำอะไรที่เขาไม่ชอบล่ะ คุณพิมพ์ได้แต่ยิ้มรับ แต่ในใจไม่ได้เชื่ออะไรเลยแม้แต่น้อย การก่อสร้างเริ่มต้น และความผิดปกติก็เริ่มคืบคลานเข้ามา คนงานก่อสร้างหลายคนล้มป่วยอย่างไม่มีสาเหตุ เครื่องมือช่างที่วางไว้ดีๆ ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตกกลางคืน ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆ มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนมาจากที่ดินผืนนั้น แต่เมื่อออกมาดูก็ไม่พบใคร คุณพิมพ์เองก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ บ่อยครั้ง ที่เธอมองออกไปนอกหน้าต่างแคมป์คนงานในตอนพลบค่ำ เธอจะเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงชายป่า เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทยโบราณสีซีดๆ ยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณพิมพ์กระพริบตา ร่างนั้นก็จะหายไป แต่สิ่งที่ทำให้คุณเอกสามีของเธอหัวเสียที่สุด คือต้นตะเคียนขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางที่ดิน มันเป็นต้นไม้ที่สวยงามและดูเก่าแก่มาก แต่ตำแหน่งของมันขวางทางสร้างตัวบ้าน สถาปนิกแนะนำให้สร้างบ้านเลี่ยงตัวต้นไม้ แต่คุณเอกไม่ยอม เขามองว่ามันเป็นแค่อุปสรรคที่ต้องกำจัดทิ้ง แค่ต้นไม้ต้นเดียวจะไปมีปัญหาอะไร เขาพูดอย่างไม่ใส่ใจ แม้ว่าคนงานจะไม่มีใครกล้าแตะต้องมันเลยก็ตาม สุดท้าย คุณเอกต้องจ้างคนงานชุดใหม่จากต่างถิ่น เพื่อมาตัดต้นตะเคียนต้นนั้นโดยเฉพาะ วันที่เลื่อยยนต์กรีดเสียงแหลมลงบนลำต้น ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้มลงทันที ลมพัดกระโชกแรงจนน่ากลัว และเมื่อต้นตะเคียนยักษ์ล้มลงกระแทกพื้น เสียงของมันดังสนั่นหวั่นไหวราวกับเสียงกรีดร้องของสิ่งมีชีวิต คุณเอกพอใจมาก เขามองว่าเนื้อไม้ตะเคียนต้นนี้สวยงามเกินกว่าจะทิ้งไปเฉยๆ เขาจึงตัดสินใจนำแกนไม้ที่ใหญ่ที่สุดของต้นตะเคียน มาทำเป็นเสาเอกของบ้าน เสาต้นใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่กลางโถงรับแขก คืนแรก หลังจากที่เสาต้นนั้นถูกนำมาตั้งไว้ในโครงบ้านที่กำลังก่อสร้าง คืนนั้นเองที่นรกเปิดประตูต้อนรับพวกเขา คุณพิมพ์สะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเสียงบางอย่าง มันเหมือนเสียงเล็บขูดกับเนื้อไม้ ดังแกรก แกรก แกรก มาจากใจกลางบ้าน เธอปลุกสามี แต่เขากลับนอนนิ่งไม่ไหวติ่ง หายใจสม่ำเสมอเหมือนไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เธอค่อยๆย่องออกจากห้องนอน แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในตัวบ้านที่ยังไม่มีผนังทำให้เธอเห็นเสาเอกต้นนั้น ตั้งตระหง่านอยู่กลางความมืด และสิ่งที่ทำให้เธอแทบสิ้นสติ คือผิวของเสาไม้ตะเคียน มันมีของเหลวสีคล้ำข้นไหลซึมออกมาเป็นทางยาว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ของเหลวนั้นกำลังก่อตัวเป็นรูปร่าง คล้ายกับใบหน้าของผู้หญิง เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับจมหายไปในความเงียบ ราวกับว่าไม่มีใครในโลกนี้ได้ยินเธออีกแล้ว ร่างของเธอแข็งทื่อ ขยับไปไหนไม่ได้ สายตาจับจ้องอยู่ที่เสาต้นนั้น ใบหน้าที่เกิดจากยางไม้เริ่มมีดวงตา จมูก และปากที่กำลังฉีกยิ้มกว้างมาให้เธอ ทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบที่เย็นเยียบดังขึ้นข้างหูของเธอว่า มึงทำลายบ้านกู มึงต้องอยู่ที่นี่กับกู เช้าวันรุ่งขึ้น คนงานมาถึงไซต์งานก่อสร้าง และพบเพียงคุณพิมพ์นั่งตัวสั่นเทาอยู่ในมุมหนึ่งของบ้าน เธอเนื้อตัวสกปรกมอมแมม ดวงตาเบิกโพลง พูดจาไม่รู้เรื่อง ได้แต่ชี้ไปที่เสาเอกต้นนั้นแล้วกรีดร้องว่า มันเอาไปแล้ว มันเอาไปแล้ว ส่วนคุณเอก สามีของเธอ ก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจเข้ามาสืบสวน แต่ก็ไม่พบหลักฐานอะไรเลย ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยการบุกรุก คุณเอกหายไปราวกับอากาศธาตุ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น 1 สัปดาห์ต่อมา ช่างไม้ที่ทำหน้าที่แปรรูปไม้ตะเคียนต้นนั้น ผูกคอตายในบ้านพักของตัวเอง ทิ้งจดหมายสั้นๆ ไว้ว่า กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ บ้านหลังนั้นไม่เคยถูกสร้างต่อจนเสร็จ มันถูกทิ้งร้างเอาไว้แบบนั้น มีเพียงเสาเอกไม้ตะเคียนที่ยืนต้นเด่นเป็นสง่า อยู่กลางซากปรักหักพัง ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า ทุกวันนี้ ในคืนวันโกนหรือวันพระ พวกเขายังได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ สลับกับเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกดังออกมาจากบ้านร้างหลังนั้น และบางครั้งก็มีคนเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนกอดเสาต้นนั้นเอาไว้ เนื้อตัวของเขาค่อยๆ ถูกเสาไม้กลืนกินเข้าไปทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อย คุณพิมพ์ต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตอยู่นานหลายปี และไม่เคยกลับไปเหยียบที่ดินผืนนั้นอีกเลย ที่ดินมรณะผืนนั้นยังคงรอคอย รอคอยเหยื่อรายต่อไป ที่โง่เขลาพอที่จะเข้าไปท้าทายอาถรรพ์ของนางไม้แห่งโคราช และนี่คือเรื่องราวจากจังหวัดนครราชสีมา ดินแดนที่เต็มไปด้วยความเชื่อและสิ่งลี้ลับ แล้วคุณล่ะคะ เชื่อเรื่องพวกนี้บ้างหรือเปล่า